สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
ต้องวัดใจกันนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะกล้าส่งอาวุธให้กับทางด้านเคียฟเพื่อที่จะต่อสู้กับกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนทางด้าน ตะวันออกเฉียงใต้ของทางด้านประเทศยูเครนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยท่าทีของทางด้านผู้นำสหรัฐต่างๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสายเหี่ยวกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรองประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิกลินเซ่แกรมไม่ว่าจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่นายแอชลีย์ คาร์เตอร์รวมทั้งประธานาธิบดีบารักโอบามาด้วยก็แบ่งรับแบ่งสู้ว่าต้องการนะครับที่จะส่งอาวุธไปให้เคียฟเพื่อที่จะ ต่อสู้กับพวกกบฏแบ่งแยกดินแดนเพราะว่าทางโอบามาเนี่ยในถ้อยแถลงของเขาในการ ให้ข่าวในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ได้พบปะ กับนายกรัฐมนตรี แองเกลาเมอร์เคลนะครับนายกรัฐมนตรีของเยอรมันเนี่ยมีท่าที ที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวนะครับโดยกล่าวหาว่ารัสเซียเนี่ยรุกรานยูเครนแล้วก็สหรัฐอเมริกาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะยับยั้ง อิทธิพลของรัสเซียในยูเครน มาตรการหนึ่งที่ทางด้านสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะส่งอาวุธไปให้เคียฟหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อช่วงปีที่แล้วคงจำกันได้นะครับทางสภาคองเกรสเนี่ยได้ออกกฎหมายฉบับพิเศษเรียกว่า Ukraine Freedom Support Act โดยที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่ายูเครนเป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาและก็จะส่ง อาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งเงินช่วยเหลือรัฐบาลยูเครนด้วยเพื่อจะต่อสู้ กับฝ่ายกบฏแบ่งแยกดินแดนซึ่งทางรัสเซียเนี่ยให้ว่าหนุนอยู่นะครับเงินจำนวนนี้มีมูลค่าถึงห้าร้อยล้านเหรียญแต่ทางรัสเซีย ก็ค่อนข้างที่จะกล้าวนะครับโดยออกมาขู่กลับนะครับบอกว่าถ้าหากว่าทางด้านสหรัฐอเมริกา หนุน เคียฟด้วยการ ส่งอาวุธไปให้แล้วก็ถือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศสงครามกับ ชาวรัสเซียทั้งหมดเนื่องจากว่าทางด้านดินแดนตะวันออกของยูเครนมีชาวยูเครนเชื้อสายรัสเซียพูดภาษารัสเซียเป็นจำนวนค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ประชาชนชาวรัสเซียซึ่งอยู่ฝั่งรัสเซียหลายพันนายนะครับผู้ชายนะครับก็เดินทางเข้าไปในยูเครนเพื่อที่จะช่วยพวกกบฏแบ่งแยกดินแดนรบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าหากว่าเกิดมี การส่งอาวุธจากสหรัฐอเมริกาหรือว่าโลกตะวันตกเข้าไปในยูเครนก็จะทำให้สงคราม กลางเมืองของประเทศยูเครนเนี่ยบานปลายบานปลายออกไปทางฝรั่งเศสรวมทั้งทางเยอรมันก็แสดงท่าทีที่ชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าไม่ต้องการที่จะส่ง อาวุธนะครับไปให้ ทางฝ่ายเคียฟรบกับฝ่ายกบฏน่าสนใจที่จุดยืนของทางด้านอังกฤษเนี่ยยืนอยู่ที่ขอบเวทีนะครับยังไม่ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจน ก็บังเอิญว่า ในช่วงที่ผ่านมามีแผนสันติภาพเกิดขึ้นโดยผู้นำสี่ฝ่ายนะครับก็คือ ผู้นำของรัสเซียยูเครนเยอรมนีรวมทั้งฝรั่งเศสก็สามารถตกลง Minsk Agreement หรือว่าแผนสันติภาพสำหรับยูเครนได้ระดับหนึ่งเพื่อลดความตรึงเครียดลงไปแต่ก็ต้องจับตาดูว่าแผนสันติภาพนี้จะมีการละเมิดระหว่างทั้งสองฝ่ายหรือเปล่านะครับระหว่างฝ่าย ยูเครนหรือว่าฝ่ายแบ่งแยกดินแดนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียก็ต้องจับตาดูว่ามีมือที่สามหรือเปล่าพยายามที่จะเข้าไปสร้างสถานการณ์เพื่อให้แผนเนี้ยสะดุดไม่สามารถที่จะดำเนินไปได้ อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสนใจว่า ทางรัสเซียเนี่ยเตรียมพร้อมนะครับที่จะตอบโต้นะครับโดยการเพิ่มอาจจะเพิ่มความช่วยเหลือยูเครนตะวันออกก็ได้ถ้าหากว่ามีการนะครับผิดการทำแผนสันติภาพนะครับแล้วก็อาจจะตอบโต้สหรัฐอเมริกาในพื้นที่ที่ห่างไกลจากดินแดนที่เป็นยูเครนได้ ในหนังสือพิมพ์มอสโกไทม์ก็ได้ตีพิมพ์บทความค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับโดยอ้างแหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมนะครับบอกว่าว่าทางรัสเซียจะตอบโต้ด้วยการที่จะให้นะครับเทคโนโลยีชั้นสูงทางทหารนะครับชั้นสูงเลยนะครับเพื่อที่จะให้จีนเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะตอบโต้กองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้ที่ผ่านมารัสเซียมีเทคโนโลยีนี้แต่ว่ายังไม่ส่งมอบให้กับจีนก็เกรงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกรงจีนเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีนี้อยู่ในมือเพราะว่าขณะนี้เนี่ย ในเวทีการเมืองโลกเนี่ยยังแบ่งออกมาเป็นสามขั้วใหญ่ๆอยู่นะครับสามก๊กนะครับก็คือมีก๊กรัสเซีย มีก๊กสหรัฐอเมริกาแล้วก็ก๊กจีนอยู่ทางด้านรัสเซียก็ต้องพยายามนะครับว่า ต้อง balance หรือว่าสร้างดุลภาพทางด้านการเมืองอย่างนี้ให้ดี ในขณะเดียวกันนะครับแหล่งข่าวทางกระทรวงกลาโหมของทางด้านรัสเซียนะครับก็เปิดเผยต่อไปอีกว่านะครับว่าถ้าหากว่ามีการละเมิดนะครับหรือว่ามีการส่งอาวุธให้กับทางด้านยูเครนไปทางรัสเซียก็จะตอบโต้พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาอยู่ในตะวันออกกลางนะครับโดยที่ทางรัสเซีย จะ ส่งเงินหรือว่าให้อาวุธสนับสนุนกับทางด้านฝ่ายอิหร่านนะครับในปฏิบัติการทางทหารกับซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นเสาหลักหรือว่าเป็นพันธมิตร ของสหรัฐอเมริกาอยู่ในตะวันออกกลางขณะนี้สงครามในตะวันออกกลางกลับมาครุกรุ่นใหม่กลับมาร้อนแรงใหม่โดยที่ทางโลกตะวันตกพันธมิตร อาหรับนะครับขณะนี้มีการทำสงครามกับกลุ่มไอซิสทั้งในซีเรียแล้วก็ในอิรักแต่ว่าสงครามค่อนข้างที่จะดุเดือดอย่างมากๆเลยในอิรักนะครับหลังจากที่มีการโค่นล้มซาดัมฮุเซนออกไปทำให้เกิดมีช่องว่างในกลางเมืองของอิรักอิหร่านก็แอบเงียบๆนะครับเข้ามาสร้างอิทธิพลทางสหรัฐอเมริกายังไม่ได้ส่งทหารทางด้านภาคพื้นดินเนี่ยไปควบคุมทำให้อิรักดูเหมือนว่าอยู่ภายใต้สูญญากาศพอกลุ่มไอซิสมีปรากฏการณ์ขึ้นมาก็เลยทำให้ฝ่ายโลกตะวันตกแล้วก็รวมทั้งพันธมิตรอาหรับเนี่ยเข้าไปถล่มพวกไอซิสด้วย ท้ายที่สุดมาแล้วก็เป็นการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าบ่อน้ำมันทั้งในซีเรียแล้วก็ในอิรักนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเองเราต้องจับตาดูนะสงครามใน ตะวันออกกลางซึ่งมีแนวโน้มว่าจะครุกรุ่น มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นเวทีการเผชิญหน้ากันระหว่าง มหาอำนาจโลกครับ สำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงพอดีนะครับพบผมได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Now ยี่สิบหก ครับ